กับตัวนี้ก็เป็นตัวอุปกรณ์ แกนจับแท็บเล็ต iPad นะครับนี่ครับ มาลักษณะนี้นะครับ มาในกล่องสามชิ้นนะครับเพื่อนๆสนใจดูในตะกร้าได้นะครับ ก็จะมีตัวประแจบล็อก สำหรับการยึดให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็หมุน คลายแล้วก็ ยึดเข้ากับตัว ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถ หมุนเกลียวแล้วก็ หมุนล็อก นี่ครับหน้ากากนี้ได้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้ากากนี้นะครับ ในการ ล็อกอุปกรณ์นะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้ก็ยืดหดได้นะครับ ส่วนตัวประแจนะครับก็หมุน ให้แน่นนะครับ เพื่อจะ ล็อกตัวแกนนะครับ ในการปรับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ปรับให้ หนืดๆไว้ก่อนนะครับไม่ต้องปรับทั้งหมด นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ตัวแกน ให้เราไปล็อกกับขอบโต๊ะก่อนนะครับตัวนี้ ล็อกตัวนี้ก่อนนะครับก่อนจะไป ปรับ องศาในการวางนะครับ ยึดกับขอบโต๊ะ ให้แน่นนะครับเพื่อจะได้องศาหรือว่ามุมที่เรา ต้องการที่จะใช้งานนะครับในส่วนนี้ นะครับก็ไปยึดกับขอบโต๊ะนะครับ ครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเราก็ยึดกับ ขอบโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ปรับองศาตัวนี้ได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ครับเมื่อเราได้องศาที่เราต้องการแล้วนะครับก็ หมุนล็อกแล้วก็นำแท็บเล็ตหรือว่า iPad มาวางที่ตัวยึดได้เลยนะครับ นะครับเมื่อเราวางได้แล้วเราก็ นำตัวแท็บเล็ตหรือว่า iPad มาหนีบกับตัวยึดจับลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการ ที่วางหรือว่าขาวางแท็บเล็ตหรือว่า iPad นะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆดูใน ตะกร้าได้นะครับวัสดุเป็นโลหะก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้หมุนแนวนอนแนวตั้งได้นะครับสำหรับตัวแกน